กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่คู่สู่คนว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะกับทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหามาเบิ่งทางสวนผักอ่าแม่ตู้น้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็ทางว่าเก้าก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่สำบายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน้าก็ตึงๆเครียดๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวเก้าบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ็บหัวบ่แม่นว่าเครียดดอกพี่น้องเนาะก็เจ็บหัวพี่น้องเอ้ยเป็นไข้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวเก้าก็ไปแต่ตัดอ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพราะว่าทางบ่ไปก็บ่ บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็ ซื้อข้าวซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำกิน อืม <coughs> ทางว่าก็ได้ซื้อข้าวสารกินพี่น้องอะเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ไปก็บ่มี เงินซื้อข้าวสารพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่หลายยายห้างไปเบิ่งไปชมกันพักอ่าทางสวนผักอ่าแม่ตู้น้องไอเดียกันเลยพี่น้องไปกันเลย พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากับสวนผักเพิ่นป้าต้นผักเพิ่นงามเลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนั้นก็ทางว่าเก้าก็ได้ขุดสวนผักให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ทางว่าเก้าก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ผู้ผักเพิ่นก็เคลียร์เบิดลืดอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเปิดหัวเขาก่อนพี่น้องเอ้ย มันนี่เจ็บหัวแห้งเลยพี่น้องเอ้ยไปตากแดดว่านนี่ก็แดดแห้งแดดเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็เมื่อวานนี่ทางว่าเก้าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยตอนไปตัดอ้อยก็ได้ เพราะว่าถ่ายแต่คลิปลงตัดอ้อยก็ยันพี่น้องเบื่อทั้งคลิปบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยโอ้ย เข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอ๊บ เออต่อบัดนี้ ส่วนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งหมักเขือทั้ง อีสังมีเบิดพี่น้องเอ้ย ผักบัว ผักหอมป้อมพี่น้องเอ้ยหรือว่าผักชีแหละพี่น้องเอ้ย อืม ผู้ผักบัวเพิ่นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ผักสลัดน้ำแน่พี่น้องเอ้ย ผักชีเพิ่นก็ <laughs> ยังเด้ยมไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่ซั่นบ่ยมไปนี่นะ อ่า ผู้ตะพุ่นไก่เข้ามาสะเข้ามาตอดพี่น้องเอ้ย ทางแม่ตู้เวลาเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นก็ไปตัดอ้อยคือกันพี่น้องเอ้ย เลื่อนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เออหมักบงหมักบวบเพิ่นปลูกเพิ่น <laughs> ว่าผิดไปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกว่า เพิ่นปลูกอ่า หมักบวบพี่น้องเอ้ยบวบแล้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทั้งต้นอ่า หมักอึพี่น้องเอ้ย หรือว่าต้น ฟักทองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ หลายสิ่งหลายอย่างมีตู้เพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย ต้นพริกเพิ่นก็เฮ็ดแค่แหย่อยู่พี่น้องเอ้ย แนมจนบ่อยากเห็น <laughs> เพิ่นปลูกหมักอ่าหมักคงมะเขือเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ทางว่าเก่าก็เป็นหวัดน้ำแน่พี่น้อย อ่าเจ็บหัวเป็นหวัดพร้อมพี่น้อยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ แดดวัดซี่แหละพี่น้อยขนาดตอนแรงได้นี่สภาพตอนแรงเมื่อวานนี้แดดแห้งอลีรอพี่น้อย แล้วก็จนเจ็บหัวเลยพี่น้อย เอาโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ขึ้นไปเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่นเฮ็ดไปจังละดังปกๆเป๊กๆเดี๋ยวจะไปเฮ็ดกินไปจังละพี่น้อย ขึ้นไปเบิ่งเพิ่นก่อน พุ่นแหละจักแม่ตู้เพิ่นเฮ็ดกินไปจังกลุกกุบกั้วอยู่พี่น้อยทางเฮือนเพิ่น อยู่ทางเฮือนไผพี่น้อย เอ้อ
คืออะไรครับ
อย่างเด้บาดนี้ เรื่องเปิงปางอยู่
เฮ็ดกินเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินหยังสบายดีแม่โตสบายดี
ลาบปลาลาบปลาสบายดีสบายดีลูกสบายด
โดี ย เพิ่นเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีไม่แห้ง
<laughs>
เฮ็ดกินเฮ็ดลาบปลา
อ่า
ชื่อปลามาเช้านี่ นี่
ซื้อปลาหยังนี่แหละ
ปลาปาก
เอ้า ปลาเพียงปากบาดนี่
ปลาปาก
ปากเป็นบ่ปลานะ
ปาก ปลาปากเป็น
ปลาปากเป็น
ชื่อสามสิบพันนะ
อ๋อ ปลาปากพี่น้อย ทำไมตู้เพิ่นลาบ
อืมเฮีย
อ้าวเฮียละ
เออเฮียอะไรยำ อ้าวมากินเหรอ แบ่งช่องช่วย
คือตักหลายแท้กินเบิดบ่นี่นะ
ตักมาให้แม่เฒ่าจะกินน้ำตักแม่เฒ่ามาให้แม่เฒ่าเบาเก้ากินน้ำ
อ๋อตักมวยทาง แม่เฒ่าเราก้าวพี่น้อย บางเทื่อเพิ่นก็กินแรงกินง่ายนำกันพี่น้อย โอ้ทาง
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคนเด้
ซานแม่ตู้ก็บ่มีผู้เฮ็ดให้พี่น้อย ทางว่าก็ค้าแต่ไปหาเงินหาค้ำพี่น้องหาเงิน อ่าตัดองตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ก็บ่ได้ถ้ามีเวลาทางว่าก็สิมาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อันตรายได้อบัดสิพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เก้าบ่ได้ขึ้น
เงินกับพี่มาแล้วเงินก็ได้
บ่เก้าบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งแต่โดนๆแล้วพี่น้องเอ้ย อันตรายอันตรายพี่น้องเอ้ย
เงินไทยเพหมดแล้ว
เป็นครัวเป็นไผเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเขาเล่นกล้องแห้งขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อย โอ้แม่ตู้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้ อ่าบัดนี้ก็พอดีทางแม่ตู้เพิ่นมากินข้าวบัดนี้พี่น้อย มามามาพี่น้องมามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อย
มามามากินข้าวน้ำกัน กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดกันสมองสบอนพ่อแม่พี่น้อย มาแซ่บๆกับแม่ตู้มื้อนี้พี่น้อย ตู้เพิ่นลาบปลาสู่กินมื้อนี้พี่น้อย
กินปลากินลาบปลา
เลย อ่ามันก็พอดีทางว่าก็ก็มีโอกาสก็ได้ได้ชี้แจงทางอ่าอ่าทาง
ในมัน
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นที่คอมเมนต์มาพี่น้องเนาะก็เพิ่นคอมเมนต์มาถามว่า งัวที่บ่าวเก้าก็ได้ถ่ายไปตอนนั้นพี่น้องเนาะตอนงัวที่ได้ลูกนั้นพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็พอดี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาถามแต่โดนๆแล้วพี่น้องเนาะ ก็ทางว่าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ ชี้แจงออกให้เพิ่นฮู้พี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่า งัวน่ะตกลงเป็นงัวบ่าวเก้าหรือเป็นงัวแม่น้องไอเดียพี่น้องเนาะ ก็งัวนั่นก็ที่งัวได้ลูกมื้อนั้นก็เป็นงัวทางบ่าวเก้าเองพ่อพี่น้องเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่างัวอ่า
แบบเองซื้อให้
อ่าแม่ แม่น้องไอเดียก็ตั้งหากพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ทางแม่น้องไอเดียเพิ่นก็ให้บ่าวเก้าเลี้ยงไว้ให้ทางน้องไอเดียพ่อพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่า ทางอ่า
ไม่เถอะ
บ่าวเก้าก็เลี้ยงไว้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นหยังฮะคือให้อะ
บ่สบาย
บ่สำบาย
เอายามากินมัน
แม่น้องพลอยกับพี่น้อย เอาสบายดีเด้อแม่น้องพลอย
สบายดี
เด
คน้ละปลา
ย
ขัวลาบปลาก่อน
ให้หยังลูกให้หยังฮะ
ไม่ไม่เอาเลยกินข้าวเที่ยง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมากินกับน้องพลอยให้มากินกับพี่น้องเอ้ย อ่ะแม่น้องพลอยไปกาเหี่ยวไปแล้วบัดนี้ แล้วก็เจ็บท้องกันแน่พี่น้องเอ้ยจะกินได้รวนรับปลาก็ได้ เอ้า ลำบาก
ตัดออนไลน์แล้วก็ยังไม้อะตากแดดมือมือ
ตักแดดทุกมื้อพี่น้องบ่ไปผมมีเงินซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ยไปเถอะ มันเป็นได้ไปบ่ข้าวก็ได้
คือกินคืออยากกับบ่แม่เลย
ข้าวก็บ่แซ่บเลยมื้อพี่น้องเอ้ย เอาข้าวมาลงมาละเอามา
นี่ครับ
กินแล้วบ่
เอามาให้เขาเลย
มาให้ลูก
ให้เขา ให้เขาไป
มาให้มาเท่าอืมเดี๋ยวมาให้
เดี๋ยวมาเมื่อแล้ว
เอาเดี๋ยวมาเอง มาสบายดีไปลูกนะลูก
สบายดี
เลย ลูกชายบอกกล้ามาพี่น้องเลย
มากินข้าวแล้ว
อืมกล้องกล้องก็เห็นว่าผักขาวมันนี่
มาข้าว
เจ็บหัวแห้งพี่น้องเลย
ตากแดดเลยเจ็บหัวแล้ว ตัดอ้อยวานในบดมือ
บ้านนี้แดดก็แดดแต่แท้พี่น้องเลย แต่บอกว่าก็ไม่ได้เอาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องไปเบิ่งพี่น้องยังได้กระตัดอ้อยคือเก้าทำได้กระตัดอ้อยพี่น้องเลย ใครบอกไปตัดอ้อยก็จะเครียดจะได้พี่น้องเลย
พอไปตัด พอไปตัดวานเนี่ยได้หาชิมาก็ยังมาก่อน
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ พอละมันข้าวบ่แซ่บปานนั้น
กินยาเลยเจ็บหัว
อ่าโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็จะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบปะกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราก็คลิปต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางเราก็ขอขอบบุญและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่น ร่ำร่ำรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะ ที่เข้าได้เข้ามาหัดเบิ่งรับชมทางช่องบ่าวเก้าก็ขอเพิ่น <coughs> ปรารถนาสิ่งใดขอเพิ่นได้ได้สิ่งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าทางว่าเก้าว่าผิดพลาดประการใดทางว่าเก้าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้ำน้องกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้าใจจังใดก็ให้คอมเมนต์มาทางว่าเก้าหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดก็มีความคิดความเห็นจังใดก็ คอมเมนต์มาทางว่าเก้าเด้อพี่น้องเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี เจ็บหัวแห้งพี่น้องเว้าลบหน้าลบหลังบ่จักแหละ